ทุนที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน
สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ในเช้าวันพุธที่ 23 มีนาคม 2565 ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
มีความเคลื่อนไหวของบรรยากาศการลงทุนมาฝากกันเช่นเคยนะครับเช้าวันนี้ถือว่าตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างสดใสทีเดียวครับล่าสุดเราบวกอยู่สักประมาณ5จุดนะฮะตอนนี้หุ้นไทย 1,683 จุดเราเริ่มเห็นแรงซื้อกลับมาในหุ้นตัวใหญ่ๆหลายตัวนะครับอย่างเช่นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับปรับตัวร่วงลงไปหลังจากที่ถูก S&P ดาวเกรดหรือว่าปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือครับส่วนวันนี้ตลาดหุ้นเริ่มฟื้นกลับมาซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้นะครับเราเริ่มเห็นการฟื้นตัวกลับของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ก่อนหน้านี้มีความผันผวนเป็นอย่างมากนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับถ้าไปดูกันที่ดัชนีหลักๆนะครับดาวโจนส์นั้นมีการปรับตัวบวกขึ้นมาได้สักประมาณ 200 จุดนะครับแล้วก็ NASDAQ เองเนี่ยถือว่าเป็นดัชนีที่ปรับตัวบวกขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นที่สุดเลยนะครับ NASDAQ นี่ขึ้นมาได้ 270 จุดนะครับหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยกว่า 2% ทีเดียวเราเห็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเป็นกลุ่มหลักที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาเมื่อคืนนี้ครับแล้วก็นักวิเคราะห์บอกว่าตอนนี้ตลาดกำลังเริ่มปรับตัวกับเรื่องของดอกเบี้ยหลังจากที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับออกมาส่งสัญญาณว่าการขึ้นดอกเบี้ยนั้นอาจจะเร็วกว่าที่หลายคนคาดการณ์กันเอาไว้นะครับพอตลาดตอบรับในเชิงลบไปตอนนี้เริ่มปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะครับและนักลงทุนกำลังมองหาว่าถ้าหากดอกเบี้ยเป็นทิศทางขาขึ้นบอนด์ยิลด์มีการปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาหุ้นกลุ่มไหนจะได้รับประโยชน์บ้างนะครับเมื่อคืนนี้ก็เลยเห็นหุ้นในกลุ่มธนาคารปรับตัวบวกขึ้นมาทั้งในฝั่งของสหรัฐแล้วก็ฝั่งของยุโรปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณการปรับตัวของตลาดครับ ที่นักลงทุนก็ยังคงต้องหาช่องทางหาจังหวะในการลงทุนกันต่อไปส่วนเรื่องของรัสเซียยูเครนนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีประเด็นเพิ่มเติมมาเป็นประเด็นต่อเนื่องมาจากสุดสัปดาห์ที่แล้วที่ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยพยายามไปกดดันยุโรปนะครับว่าอยากจะให้ยุโรปเนี่ยทำการคว่ำบาตรในส่วนของรัสเซียเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานซึ่งทางฝั่งของยุโรปเองถ้าหากจะทำเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับคือเขาเลยต้องมีการ รวมกลุ่มกันคือตอนนี้จะมีการหารือครับว่าในหน้าหนาวช่วงปลายปีนี้ซึ่งเป็นช่วงที่ต้องมีการใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นอย่างมากในการสร้างความอบอุ่นเนี่ยเขาอาจจะมีการรวมตัวกันเพื่อไปซื้อก๊าซ LNG หรือว่าก๊าซธรรมชาติเหลวจากภูมิภาคอื่นที่ไม่ใช่รัสเซียนะครับต้องมีการเจรจาร่วมกันและรวมกลุ่มกันเพื่อไปซื้อในจำนวนมากๆนะครับตอนนี้ทางฝั่งของยุโรปกำลังประชุมที่จะหารือเกี่ยวกับทางออกเรื่องของแหล่งที่มาของก๊าซธรรมชาติถ้าหากจะไม่มีการนำเข้าจากรัสเซียจริงๆนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ยังต้องติดตามว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและก็แน่นอนว่าจะกระทบกับราคาพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้คือความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งชาติตะวันตกครับ
ค่ะและแน่นอนนะคะว่าประเด็นเรื่องของราคาพลังงานในตลาดโลกเป็นสิ่งที่จับตานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของน้ำมันเมื่อวานนี้เยอรมนีออกมาระบุนะคะบอกว่าอยากจะให้กลุ่มประเทศโอเปกหรือว่าผู้ที่มีการผลิตน้ำมันในฝากฝั่งของตะวันออกเนี่ยมีการผลิตน้ำมันเพิ่มเพื่อที่จะชดเชยนะคะจากอุปทานที่หายไปช่วยสร้างเสถียรภาพด้านราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะในขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเองค่ะก็มีการเปิดเผยจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของสหรัฐระบุบอกว่าในฝากฝั่งสหรัฐเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าน่าจะมีการผลิตน้ำมันเพิ่มได้ภายในสิ้นปีนี้นะคะแต่ปัจจัยดังกล่าวนั้นยังคงกดดันค่ะทำให้แนวโน้มของราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นยังคงมีจังหวะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียนะคะราคาน้ำมันเวสเท็กซัสนั้นขึ้นมายืนอยู่ที่110.58 ดอลลาร์ ส่วนทางด้านของน้ำมันดิบเบรนท์นั้นก็ขยับขึ้นมายืนอยู่ที่116.96 ดอลลาร์ วันพรุ่งนี้จะมีการประชุมวาระสำคัญนะคะจากฝากฝั่งของผู้นำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐในฝากฝั่งของ EU นะคะหรือแม้กระทั่งในกลุ่ม NATO แล้วก็กลุ่ม G7 ที่จะมีการหารือกันในวันพรุ่งนี้เพื่อประกาศมาตรการคว่ำบาตรต่างๆเพิ่มเติมกับรัสเซียเพื่อบังคับไม่ให้รัสเซียเนี่ยนะคะสามารถหลีกเลี่ยงกรณีของมาตรการคว่ำบาตรที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แต่ปัจจัยดังกล่าวนี้ไม่ค่อยมีผลต่อแนวโน้มของราคาทองคำในช่วงจังหวะเวลานี้สักเท่าไหร่ค่ะหลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในระยะเวลา 10 ปีนั้นพุ่งทะยานขานรับกับแนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะเร่งตัวมากยิ่งขึ้นนะคะเช้าวันนี้สำหรับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในระยะเวลา 10 ปีนั้นขึ้นมายืนอยู่ที่ 2.412% แล้วนะคะในขณะที่เป็นปัจจัยที่หนุนทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นมีการขยับแข็งค่าก็เลยไปกดดันทำให้ราคาทองคำในเช้าวันนี้ยังคงมีภาพของการทรงตัวนะคะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเป็นแนวโน้มที่มีแรงขายนะคะเช้าวันนี้ราคาทองคำนั้นยืนอยู่ที่ 1,923.80 ดอลลาร์ค่ะส่วนราคาทองคำในบ้านเราขยับ2ครั้งแล้วนะคะเป็นการขยับปรับตัวลดลงรวมแล้วเนี่ยลดลงไปกว่า150 บาทต่อบาททองคำส่วนฝากฝั่งของตลาดหุ้นในโซนเอเชียต้องยอมรับว่าเช้าวันนี้สีเขียวสดใสค่ะนำโดยนิเคอินะคะที่ค่าเงินเยนนั้นอ่อนค่าเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าที่สุดเมื่อเทียบกับเยนเนี่ยในรอบระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมา ทำให้หุ้นในกลุ่มส่งออกนั้นปรับตัวได้อย่างคึกคักเช้าวันนี้นิเคอีนั้นบวกขึ้นไปกว่า 2% แล้วล่ะค่ะ
ครับนี่คือภาพความเคลื่อนไหวของบรรยากาศการลงทุนที่เรามาอัปเดตกันในช่วงแรกของรายการนะครับแน่นอนตลาดหุ้นไทยที่กลับมา 1,680 เนี่ยนะครับแนวโน้มจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันกับนักวิเคราะห์เพื่อประเมินสถานการณ์ภาพรวมกันครับ
www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่อง
ส่วนลดดีๆ ค่าส่ง 10 กิโลเมตร 10 บาทจากโรบินฮูด เมืองไทยประกันชีวิต
ช่วงนี้แนวโน้มตลาดหุ้นไทยยังแกว่งตัวไซด์เวย์นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาประเมินสถานการณ์ว่าจะเป็นแนวโน้มของการเลือกข้างได้แล้วหรือยังนะคะ ในช่วง Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผมหุ้นไทยตอนนี้ก็สักประมาณ 1,680 นะครับถือว่าค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวเราประเมินภาพรวมของตลาดยังไงบ้างยิ่งเข้ามาใกล้ 1,700 จะยิ่งเสี่ยงไหมฮะ
ครับก็คือถ้ามองเนี่ยการปรับตัวขึ้นมาเนี่ย ก็มอง upside เนี่ยอาจจะเริ่มจำกัดแถวประมาณ 1,700 จุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าดูปัจจัยแวดล้อมต่างๆตอนนี้ก็เหมือนกับว่าตลาดเนี่ยดูจะ underestimate ไปนะครับทั้งเรื่องที่เฟดจะอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับเพื่อสกัดเงินเฟ้อหรือว่าตัวทิศทาง ราคาน้ำมันนะครับก็ยังอยู่ในระดับสูงเป็นตัวเร่งเงินเฟ้อได้อยู่รวมถึง ต้นทุนพลังงานนะครับที่จะปรับขึ้นก็กระทบต่อผลการดำเนินงานบริษัทจดทะเบียนนะครับแล้วก็ปัญหาสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนก็ยังต้องตามต่อนะครับก็เลยมองว่าการฟื้นตัวที่ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเนี่ยอาจจะเริ่มเห็น
ฮะ
upside เนี่ยจำกัดถึงประมาณ 1,700 นะครับแล้วก็กลับมาอ่อนตัวส่วนแนวรับเนี่ยนะครับอยู่ที่บริเวณ 1,670 จุดนะครับที่จะเห็นว่ารับมา2ครั้งแล้วนะครับเมื่อวานกับเมื่อวันซืนถ้าเริ่มต่ำกว่าเนี่ยอาจเห็นภาพของการอ่อนตัวชัดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีโซนแนวรับถัดไปเนี่ยสักประมาณ 1,650 จุดนะครับก็สรุป ดูแล้ว upside เริ่มจำกัดแล้วก็มีโอกาสอ่อนตัวด้วยปัจจัยที่อาจจะไม่เอื้อนักให้ดัชนีทะลุ 1,700 แล้วก็มีปัจจัยลบที่เข้ามากดดันได้อยู่ครับผม
อืม
ค่ะ ถ้าเราอ้างอิงนะคะจากดัชนีเนี่ยเราก็อาจจะเห็นภาพของความจำกัดในการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราลองไปมองรายกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ ยังพอมีกลุ่มอุตสาหกรรมไหนที่มีความโดดเด่นแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นมามาก และเป็นจังหวะในการที่จะเลือกเข้าลงทุนได้หรือเปล่าคะ
ก็อาจจะ แนะนำเป็นภาพ การออกตัวนะครับแล้วก็เป็นโอกาสในการเข้าซื้อเพราะว่า
ค่ะ
หุ้นแต่ละตัวก็อาจจะฟื้นขึ้นมาตามตลาดพอสมควรละนะครับ ตัวที่น่าสนใจเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆได้ดังนี้นะครับอย่างเช่นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากตัวดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของแบงค์นะครับก็ยังชอบ KBank BBL นะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่มประกันนะครับก็จะเป็นตัว BLA ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็น ผลกระทบที่จำกัดจากต้นทุนพลังงานนะครับที่ มองจะ อาจจะพัสทูไปให้กับในส่วนของตัวผู้บริโภคได้หรือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีอำนาจในการกำหนดราคาได้สูงนะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลนะครับก็นำตัว BDMS นะครับหรือว่าเป็นพวกค้าปลีกนะครับอ่อนตัวลงมาก็น่าสนใจนะครับเป็นCPO
ครับ อืม
นะครับหรือว่าจะเป็น BJC หรือว่า โฮมโปรก็ได้นะครับก็จะเป็นสักประมาณ2กลุ่มหลักนะครับที่อ่อนตัวเป็นโอกาสในการซื้อสะสมครับผม
ครับคือตลาดหุ้นไทยหลายคนก็มองตรงกันว่าแถวๆ 1,700 เนี่ยในเชิง valuation มันเริ่มตึงแล้วแต่ตลาดก็ไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่เนี่ยความจริงมันมีอะไรซุกซ่อนอยู่ที่จะเป็นโอกาสความเสี่ยงขาขึ้นของตลาดหุ้นไทยได้บ้างไหมครับ
ครับคือที่มองยังไม่ลงเพราะอาจจะเป็นแรงสวิงนะครับที่แบบ ช่วงสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็เรื่องของการ ที่มีข่าวมาแรกๆก็คือการ sanction น้ำมันรัสเซียเนี่ย
ครับ
ดัชนีปรับตัวลงไปเยอะนะครับโดยเฉพาะฝั่งพวก DM พวก developing market นะครับปรับตัวลงเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวเนี่ยมันก็เลยเหมือนมีแรงเหวี่ยงขึ้นมานะครับแต่ว่า
ฮะ
อย่างที่บอกไปว่า ท่ามกลางปัจจัยลบแล้วก็เหมือนกับว่า ตลาดเนี่ย underestimate ไปนะครับเพราะนั้นก็เลยมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเริ่มกลับมาอ่อนตัวนะครับแล้วก็การฟื้นตัวเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเริ่มจำกัดโดยเฉพาะภาพตลาดตอนนี้จะเป็นลักษณะของการแกว่งในกรอบมากกว่าคือสวิงลงนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นภาพของการสวิงขึ้นแต่ว่าจะเป็นภาพของการแตะรับต่อเนื่องได้ต่อเนื่องไหมเนี่ยอาจจะยังดูแล้วปัจจัยหนุนยังขาดอยู่สุดท้ายแล้วเมื่อ
อืม
แรงเหวี่ยงหมดไปนะครับก็เชื่อว่าตลาดน่าจะกลับมาอ่อนตัวลงไปอีกครั้งครับ
ฮะ
ครับก็เป็นภาพของการแกว่งในกรอบครับผม
ค่ะ ค่ะถ้าเราไปมองในกลุ่มธนาคารกันบ้างนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณอ๋องแนะนำไปนะคะว่ายังคงมีความน่าสนใจในการลงทุนละเรากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการปรับลดอันดับเครดิตของ S&P หรือเปล่าคะในกลุ่มธนาคารของบ้านเราเนี่ยค่ะ
ก็ดูแล้วอาจจะไม่ได้กังวลมากนักนะครับเพราะว่าถ้าดูในส่วนของตามคำกล่าวของ ทางแบงก์ชาติเองเนี่ยนะครับก็บอกว่าในส่วนของกลุ่มแบงก์ของเราเนี่ยก็ฐานะการเงินก็ยังคง แข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวเรื่องของการดำรงในสำรองเนี่ยนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงแล้วก็การทดสอบ stress test นะครับก็พบว่าแบงก์เนี่ยก็ยังมีความแข็งแกร่งรองรับความเสี่ยงได้นะครับเพราะฉะนั้น ที่ข่าว S&P อาจจะเป็น sentiment ลบระยะสั้นมากกว่านะครับก็ใช้เป็นโอกาสในการซื้อแล้วก็ภาพปีนี้ผลการดำเนินงานยังฟื้นตัวต่อนะครับแล้วก็ภาระสำรองลดน้อยลงรวมถึงภาพของการ ที่ดอกเบี้ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับมีโอกาสจะเป็นขาขึ้นในภาคหน้าก็จะเป็นปัจจัยตัวกลุ่มแบงก์เช่นเดียวกันครับผม
ครับสั้นๆเลือกตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็จะเป็น2ตัวนะครับก็คือตัว KBank แล้วก็ BBL ที่เป็น top pick ของเราครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณเอกภาวินครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่มุมมองของไทยพาณิชย์นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ค่ายอื่นๆบ้างวันนี้มีหุ้นแนะนำอะไรมาฝากกันนะครับ เริ่มต้นกันที่กสิกรไทยครับวันนี้เลือกเป็นตัวเสริมสร้าง power นะครับ SSP กับโอสถสภาครับ
KGI มองไปที่ BCP บางจากค่ะ DTAC แล้วก็ SA ค่ะ
CGS CIMB นะครับเลือกบ้านปูกราฟแล้วก็ท็อปไทยออยล์นะฮะ
ส่วนทางด้านของ ASL นะคะให้ไว้ที่บ้านปูค่ะ
กรุงศรีเลือกเป็น KBank กับ KCE ครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาหาโอกาสทางเลือกการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครอยากจะลงทุนในเวียดนามนะคะแล้วก็เป็นหุ้น super stock ด้วยช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
ครับ
ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ มีช่วง Investment Update โดยตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยมาฝากคุณผู้ชมกันครับ ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะการไปลงทุนยังต่างประเทศนั้นง่ายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ช่วยให้นักลงทุนไทยเนี่ยลงทุนในตราสารหรือว่าหุ้นของต่างประเทศได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปเปิดพอร์ตใหม่นะครับคุณผู้ชมสามารถใช้พอร์ตปัจจุบันที่เราซื้อขายหุ้นไทยอยู่เนี่ยนะฮะลงทุนผ่านสินทรัพย์ที่เรียกว่า DR หรือว่า Depository Receipt เนี่ยนะครับไปลงทุนแล้วเสมือนกับได้ไปลงทุนยังต่างประเทศที่ผ่านมาก็มี DR หลายตัวครับ อย่างเช่นตัวที่ไปลงทุนในเวียดนามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และล่าสุดเขามีการออกตัวใหม่ออกมาด้วยสำหรับ DR Diamond ตัวช่วยลงทุนในหุ้นเวียดนามจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้เราคุยกันกับคุณรัชรันธนไพศาลกิจนะครับผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์สของหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนนะครับ วันนี้พูดคุยกันในรายการนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอยคุณแพนคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ
ค่ะคุณเอิร์ธคะก่อนอื่นเลยต้องขอความรู้กันสักหน่อยนะคะอธิบายกันให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับเจ้าตัวเครื่องมือ DR เนี่ยนะคะตัว DR เนี่ยมันมีส่วนช่วยทำให้นักลงทุนสามารถเข้าถึงด้านการลงทุนได้มากขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับอย่างที่ทางคุณบอยได้เกริ่นเมื่อสักครู่นะครับผมว่าจริงๆเทรนด์ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยครับเป็นที่สนใจของนักลงทุนคนไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและจริงๆทางตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยนะครับก็ได้เล็งเห็นถึงเทรนด์ตรงนั้นเนี่ยครับก็ได้ร่วมกับทางหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ออก DR เจ้าแรกได้เมื่อ3 ปีก่อนนะครับซึ่งเทรนด์ของตัว DR ตัวนี้ความน่าสนใจก็คือว่า DR เนี่ยครับจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นไทยนะครับในขณะที่สินทรัพย์อ้างอิงของตัว DR ตัวนี้ครับก็คือยกตัวอย่างของ DR Diamond เนี่ยนะครับที่เรากำลังจะคุยถึงนี้ก็เป็นสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นที่อยู่ในเวียดนามเนี่ยนะครับเป็น ETF ของเวียดนามเนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ยนักลงทุนไทยเนี่ยครับสามารถที่จะลงทุนในต่างประเทศได้เนี่ยผ่านกลไกของตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับแล้วก็ลงทุนเป็นสกุลเงินบาทได้ด้วยเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าสามารถนักลงทุนไทยเนี่ยสามารถสร้างโอกาสลงทุนในต่างประเทศได้ง่ายๆเนี่ยนะครับผ่านตลาดหุ้นไทยด้วยตัวของ DR ตรงนี้ก็คือเป็นความสะดวกแล้วก็เป็นผมว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจที่ลงทุนในต่างประเทศนะครับโดยใช้ช่องทางผ่านทางตลาดหลักทรัพย์
ครับเราเคยมี DR ตัวแรกที่ไปลงทุนในเวียดนาม แล้วก็ DR Diamond เนี่ยจะเป็นตัวที่2 2ตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วตัวที่แล้วเนี่ยมันประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ว่า DR ตัวแรกเนี่ยครับที่เรียนตอนแรกว่าเราพูดออกมาเป็นผู้ออก DR เจ้าแรกของไทยนะครับแล้วก็ออกไปเมื่อปี 2511 เมื่อปลายปีนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยในแง่ของ AUM เนี่ยอยู่ประมาณสัก600 กว่าล้านนะตอนนี้เนี่ยขึ้นมาทะลุ 6,000 ล้านนะครับก็โตมา 10 เท่านะครับในแง่ของผลตอบแทนเนี่ยก็อย่างปีที่แล้วเนี่ยตัว
ครับ
DR E1 VFN 3001เนี่ยครับที่เป็นอิงหุ้นชั้นนำของเวียดนาม30 ตัวเนี่ยก็บวกมากว่า 50% นี่คือรวมผลของตัวค่าเงินไปด้วยนะครับทีนี้ความต่างของตัว
อ่าฮะ
DR ตัวที่หลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยครับที่เป็น DR Diamond เนี่ยก็คือว่าอย่าง DR ตัวแรกเนี่ยครับคืออิงดัชนีคือหุ้นชั้นนำเลย30 ตัวแต่ว่าตัว DR Diamond เนี่ยครับจะไปลงทุนในหุ้นที่มีนักลงทุนต่างชาติถือเยอะต้องเรียนทางคุณบอยคุณแพนนิดนึงว่าในตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยยังมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยก็คือว่า หุ้นหลายๆตัวเนี่ยครับเขาจะมีเขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่า foreign rule ความหมายก็คือว่านักลงทุนต่างชาติเวลาที่จะลงทุนในหุ้นเวียดนามเนี่ยครับจะลงทุนได้จำกัดเฉพาะกับ room ที่ทางเวียดนามเขาเปิดให้ลงทุนเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันจะมีหุ้นบางตัวที่เป็นหุ้นชั้นนำที่เป็นหุ้นดีๆอย่างเงี้ยครับนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยเขาก็ลงทุนไปเต็ม
ครับ
room ตรงนั้นละแปลว่านักลงทุนต่างชาติไม่สามารถลงทุนได้หรือถ้าจะลงทุนได้เนี่ยก็ต้องซื้อที่ราคาพรีเมียมไอ้ตัว
อ่าฮะ
Diamond ETF เนี่ยที่เป็นสินทรัพย์อ้างอิงของตัว DR Diamond เนี่ยนะครับก็ออกมาเนี่ยเพื่อแก้ข้อจำกัดตรงนี้ครับความหมายก็คือว่าผู้ออก ETF Diamond เนี่ยครับก็คือบลจ.ในเวียดนามที่ชื่อว่า Dragon Capital Viet Fund เนี่ยครับเขาสามารถไปลงทุนในหุ้นชั้นดีเหล่านี้ผมกล่าวมาเนี่ยได้โดยที่ไม่ต้องเสียพรีเมียมเพราะว่าถือว่าเขาเป็นคนเวียดนามเพราะนั้นเนี่ยตัว ETF Diamond ตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นเครื่องมือที่ทำให้ลงทุนต่างชาติเนี่ยครับสามารถลงทุนในหุ้นชั้นนำได้โดยที่ไม่ต้องไปจ่ายพรีเมียมเหมือนกันและตัวของ DR ที่เรานำมาออกจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยนะครับก็จะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนไทยเนี่ยสามารถลงทุนใน DR Diamond แล้วก็ไปลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับซึ่งไปลงทุนในหุ้นชั้นนำที่อยู่ในเวียดนามเนี่ยได้อีกทอดหนึ่งซึ่งทำให้ไม่ต้องไปเสียพรีเมียมตรงนั้นสรุปก็คือว่าตัว
ครับ
DR Diamond เนี่ยครับเป็นการลงทุนในหุ้นที่ฝรั่งชอบของเวียดนามเนี่ยเป็นการโฟกัสในหุ้นอยู่17ตัวเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แตกต่างจากการลงทุนในตัวของ DRE 1 ที่ตัวแรกที่เป็นลงทุนในหุ้นชั้นนำ30 ตัวนั่นคืออิงดัชนีนะครับ
อืม
ค่ะเพิ่มโอกาสการลงทุนให้กับนักลงทุนได้มากขึ้นนะคะในราคาที่สมเหตุสมผลด้วยนะคะดังนั้นค่ะเวลาที่เราอยากจะจองซื้อนะคะหรือว่าเข้ามามีโอกาสเป็นส่วนร่วมในการลงทุนมีคำแนะนำแล้วก็ขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าตอนนี้เนี่ยทางเรามีการเปิดให้จองซื้อ IPO นะครับสำหรับลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับในวันที่ 22 ถึง 24 มีนาคมนี้นะครับวันนี้ก็วันที่ 23 นะครับก็ ลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็สามารถจองซื้อได้ผ่าน 2 ช่องทางนะครับก็คือผ่านช่องทางออนไลน์นะครับระบบ eIPO หรือว่าผ่านทางผู้ได้ทำการลงทุนนะครับขั้นต่ำจริงๆก็อยู่ที่ 20,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็เพิ่มเป็นคูณของ 1,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับว่าการจองซื้อในช่วง IPO เนี่ยครับนักลงทุนเนี่ยจะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในตอนขาซื้อนะครับก็คือไม่ต้องเสียค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับพูดง่ายๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าราคาที่ลงทุนได้เนี่ยครับจะสะท้อนต้นทุนแบบ
อา ครับ
big lot เพราะว่าเราเวลาผู้หลวงเราได้ตัวของที่เป็นยอด IPO เข้ามาเราต้องไปซื้อ inventory ในเวียดนามใช่ไหมครับก็จะทำให้พอเป็นล็อตใหญ่เนี่ยเราก็จะซื้อได้ในราคาที่เป็นราคา
ครับ
big lot ก็จะเป็นราคาที่ดีกว่าซึ่งตรงนี้มันก็จะสะท้อนออกมาในราคา IPO ที่ลงทุนได้นี่ก็จะเป็นข้อดีของการลงทุนแบบ IPO แต่ถ้าท่านใดที่ลงทุนจองในช่วง IPO ไม่ทันผมคิดว่าก็สามารถรอซื้อเนี่ยในกระดาษหุ้นไทยได้นะครับซึ่งเราก็จะเข้าจดทะเบียนซื้อขายในเร็วๆนี้นี่แหละครับก็สัญลักษณ์ก็คือ
อืม
FUE BFVNB 01นะครับ 01 ก็คือเลขของหลักทรัพย์บัวหลวง
อืม ครับ
ในการซื้อในกระดานหุ้นไทยเนี่ยครับที่มีบัญชีกับบริษัทหลักทรัพย์ใดเนี่ยก็สามารถที่จะไปลงทุนในตัว DR Diamond ตัวนี้ได้ก็ได้เติบโตไปกับหุ้นชั้นนำของเวียดนามที่เป็นหุ้นระดับ Super Stock เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่มีนักลงทุนต่างชาติชอบถือด้วย
อะฮะ อืมครับอ่ะยังพอมีเวลาสั้นๆนะครับสรุปให้เราฟังหน่อยสำหรับนักลงทุนทั่วไปเรามองอนาคตเวียดนามยังน่าสนใจในการลงทุนระยะยาวมากน้อยแค่ไหนเขามีโอกาสเติบโตมีโอกาสอะไรให้กับนักลงทุนอยู่อีกมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อผมคิดว่าเวียดนามเองเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการเติบโตเนี่ยสูงมากนะครับเศรษฐกิจเองเนี่ยเติบโตได้ผมคิดว่าคาดการณ์เนี่ยจากนี้ไปอาจจะอยู่ที่ 6-7% ต่อปีไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าไปดูล่าสุดเขาก็มีมาตรการทางการคลังที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งเขามองภาพของมองผลหวังผลในระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการกระตุ้นในเชิงโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นส่วนที่จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับและในตัว DR ทั้ง2ตัวเนี่ยครับตัวแรกเนี่ยครับที่ทางคุณบอยถามตัว VN30 เนี่ยผมมองว่าตัวนี้เป็นการลงทุนแบบ passive นะครับก็คือลงทุนอิงดัชนีส่วนตัว DR Diamond เนี่ยครับคือแม้ว่าจะเป็นการลงทุนอิงดัชนีเป็นแบบ passive เหมือนกันแต่ในสไตล์การลงทุนเนี่ยผมมองว่าเป็นแบบ active เพราะว่าเป็นการโฟกัสในหุ้นที่17ตัวที่ฝรั่งชอบนะครับแล้วหุ้นเหล่านั้นเนี่ยหลายตัวก็เป็นหุ้นระดับ
ครับ
super stock ผมยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นตัว Mobile World นะครับก็คล้ายๆกับ CPO บ้านเราแต่ว่า valuation เนี่ยถูกกว่าถึงครึ่งหนึ่งเพราะ PE อยู่ประมาณสัก15 เท่าเท่านั้นเองนะครับในแง่ที่
อืม
earning growth เนี่ยก็เกิน 20% ขึ้นไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ DR Diamond เนี่ยก็เป็นสร้างโอกาสให้นักลงทุนไทยเนี่ยสามารถไปลงทุนในหุ้นที่เป็นระดับ super stock แล้วก็หุ้นชั้นนำของเวียดนามได้แบบโฟกัสด้วยนะครับผมคิดว่าเราสามารถลงทุนไปควบคู่ไปด้วยได้เลยนะทั้ง2 DR ครับ
โอเคงั้นผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถจองซื้อได้
ค่ะ
22 ถึง 24 มีนาคมนี้นะครับคุณผู้ชมสแกน QR Code บนหน้าจอเพื่ออ่านรายละเอียดและช่องทางในการจองได้เลยนะครับสำหรับท่านที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูที่เว็บไซต์ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้ www.setinvestnow.com นะครับวันนี้ขอบคุณคุณรัศรันมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นเครื่องไม้เครื่องมือการลงทุนใหม่ๆนะครับที่ทำให้คนไทยเนี่ยไปลงทุนยังต่างประเทศกระจายการลงทุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะซึ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆก็เป็นตัวที่โดดเด่นน่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกอุตสาหการธนาคารนะคะสามารถที่จะเข้าไปลงทุนร่วมได้นะคะใน17ตัวนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยนะคะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยย้ำกันอีกสักครั้ง
ครับ
www.setinvestnow.com ค่ะ
นักลงทุนบอกว่ายากที่สุดคือเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
จำชื่อย่อเนี่ยนะครับ <laughs> ชื่อย่อจะจำยากนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามรายการของเรากันใหม่นะครับ
<laughs> ค่ะ
10:05 น.วันนี้ผมกับคุณแพรลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ